เดี๋ยววันนี้มาลองดูนะครับศูนย์ TRUGLO ของเรา ว่า จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้แดดกำลังดีเลย มาลองยิงนะครับเป้าห่างเราที่ระยะ 20 หลานะครับ 20 หลา ตอนนี้จะยิง มองผ่านเลนส์กล้องนะครับไม่รู้จะยิงถูกเปล่าดูกัน ประมาณนี้นะครับ ลองดูครับสัก5 นัด จะพยายามจำให้ได้ว่าเล็งตรงไหนนะครับ ลองดูครับ ยังไม่ได้ปรับศูนย์เลยนะครับติดปุ๊บก็ลองยิงดูเลย พร้อมครับ มันเห็นอย่างที่เห็นนี่เลยครับภาพมันก็ประมาณนี้ผมก็ยิงไปที่เดิมลองดูนะครับ ครับ โอเคปืนปลอดภัย นี่ก็ศูนย์ TRUGLO นะครับ ระยะ 20 เดี๋ยวดูว่ากระสุนเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ 20 หลา มันมองผ่านกล้องมาเลยยิงยากไปนิดนึงนะครับแต่กลุ่มกระสุนก็น่าจะโอเค เดินไปดูเป้ากันดีกว่า กลางวันนี่แจ่มมากเลยนะครับ อันนี้5นัดครับ5นัดก็ประมาณสัก4นิ้ว ถ้าเล็งตาเปล่าๆนี่น่าจะโอเคนะ อันนี้เล็งผ่านกล้องให้เห็นว่าแสง ของออปติกมันเป็นยังไงนะครับ ใกล้เคียงครับสำหรับเป้าประมาณสักขนาดนี้ ระยะ20หลานี่ก็โอเคครับ โอเคครับ